สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ
ได้ยินเจ้าว่าบ่เจ้า
ครับมื้อนี้ครับเปิดหัว ก็เห็น ต้นบักขามแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องเบิง เบิงนำกันได้พี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านพามาเก็บบักขามพี่น้อง พามาเก็บบักขามมื้อเนี่ยอยู่ทั้งพี่ละพี่น้องอยู่ทั้งอำเภอวังสะพุง นี่ครับ บักขามเป็นบักขามสมเด้อพี่น้อง บักขามสมบักขามใหญ่ๆบักขามยักษ์นะพี่น้อง นี่เบิ้งเด้อพี่น้องเบิ้งหน่วยมันหน่วยบักใหญ่พี่น้องเลย ผมก็สิพาต่อยบักขามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พระเอกของผมพี่น้องเบิ้ง อยู่อยู่พูนอยู่ยอดบักขามหมดพี่น้อง อยู่สูงสูงหมดนะ เราก็มาปีนบักขามต่อยบักขามน้ำซุมือพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบักขามที่ต่อยลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต่อยลงมาแล้วใส่เข่งแล้วพี่น้องเต็มแล้ว กำลังเสียกลับบ้านแล้วพี่น้อง
อายเขา
นี่ครับ อันนี้บักขามที่ ตำรวจบ้าน ต่อยลงมาเลยพี่น้องนี่ต่อยลงมาแล้วก็เอามาคัด เอามาคัดแยกเด้อพี่น้องเด้อเอามาคัดแยกเอา หนีบขวดมันออกแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง พระเอกของผมผมครับอยู่เครื่องปลายประขามเลยพี่น้อง กำลังเก็บหน่วยอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆได้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตำรวจบ้านได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ที่น้องต้ามันไปสอนคือ